โอเค สวัสดีครับผมวันนี้ Awesome ที วี อยู่กับเกม Home Sweet Home Survive อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเป็นตัวละครปิ๊งนั่นเองนะครับ หรือว่า zbing z นั่นเองนะฮะ วันนี้เราก็จะมาดูครับนี่ครับ มีในส่วนของชุดนะฮะ แล้วก็ skill ทาสแมวของเธอนะครับจะถือของสลับไปมาได้นะครับ โดยเจ้าแมวจะเป็นคนถือให้เรานั่นเองนะฮะ โดยเจ้าแมวนะครับก็จะเป็นแมวซอมบี้นะ นี่แมวลอยได้ <laughs> แมวลอยได้นะครับ นี่คือดาบวัดร้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะรอดในฉากนี้หรือเปล่านะ โอเคผมตอนนี้ผมเอาเอา perk วิ่งเร็วมานะครับ perk วิ่งเร็วนะฮะนะครับ เดี๋ยวเราจะหาของก่อนนะ <laughs> น้องแมวช่วยยกช่วยพนมมือด้วยนะน้องแมว มีช่วยพนมมือด้วยนะ นี่ผมกำลังสลับข้างไปแล้ว ผมสลับอาวุธแล้วนะครับ ตอนนี้อาวุธอยู่ฝั่งตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเก็บ เอ้ยได้อยู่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  อีกทีไหมเนี่ย ไม่มีนะเอาเพื่อนแจกยาครับ โอเคผมได้ตะปูมาแล้ว ตะปูสังขวานอนนะครับ เดี๋ยวผมจะ drop ไว้ตรงนี้ เอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน หนีก่อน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  ย่อครับ ย่อย่อวิ่งเร็วขึ้น ย่อจะวิ่งเร็วขึ้น วิ่งเร็วขึ้นนะ โอเค เดี๋ยวเราจะ Q E E โอเค ยังไงครับ รอบๆนี้ยังไม่เจอใครนะ เรายังไม่รู้ว่าเป็นผีตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทำพิธีข้างบน แต่ว่าเราถือธูปอยู่ แล้วก็มียาอันหนึ่งนะ เดี๋ยวผมหาดูก่อน หารอบๆ เอ๊ะท่านพิธีอยู่ไหนเนี่ย ฝั่งข้างบนไม่มีเลยเหรอ อยู่ไหนกันเนี่ย โอ้ยเบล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  นี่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  นี่ครับ นี่ครับ โอ้ โอ้ my god โอ้ไม่ เห็นไหมเนี่ย ไม่เห็น เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เกือบเกือบเกือบ นี่แน่หนี อ่ะเข้าอีกรอบ พังประตู นี่แน่ เอาพี่แป้งช่วยไงนะ ยังยังล่าอยู่ ยังล่าอยู่ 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 วิ่ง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  น้ำมนต์ Holy Water โอ้โห หลบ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 อีกที ปิดประตูใส่หน้า แวบปิด หนีครับหนีครับ ไม่เห็นนะ อย่าเห็นนะ อย่าเห็นนะ มันพังประตู จังหวะนี้เลยฮะ วิ่ง โอ้โห ยังยังยังรอด ยังรอดอยู่ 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 เฮ้ย โอ้โห มันเห็นแล้วแย่ละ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  ยันยันปิดประตูครับ โอ้โห ย่อรอดแล้วนะฮะ โอเค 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 เรามีธูปจะไปทำพิธีแล้วนะ ประเด็นก็คือว่าเราจะไหวหรือเปล่า ธูปมีแล้วใช่ไหม พิธีเรียบร้อยครับค่ะตะปูสังฆวานอนอยู่นั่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 น ตะปูอยู่นั่น แล้วธูปแล้วแท่นพิธีอยู่นู่น เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินไปก่อนครับถ้าเราก้มผมจะวิ่งผมจะเพิ่ม stamina ได้เร็วขึ้นนะฮะโอเคผมปักตะปูไปเรียบร้อยครับ เรามาฟังเสียงพี่แป้งสวดกันสักหน่อยครับ เอ้ยผีอยู่ฝั่งนู้นนะ โอเค พี่แป้งก็สวดไวอยู่เหมือนกันครับเนี่ย โอ้ my god มาแล้ววะเนี่ยมาแล้วมาแล้ว สัมผัสได้ สัมผัสได้ ว่ามาแล้ว โอเคผมสลับอันก่อน อ่าผมถือของได้สองอันไหนเห็นปะ คือมันก็จะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับเราก็แบบสามารถแบกของ เอาไว้กันได้นะแล้วก็ถือธูปถืออะไรไปใช้ทำพิธีได้รวดเร็วกว่าเดิมอีก มียาอยู่ฝั่งนี้ครับเดี๋ยวหาตะปูมาเพิ่มเบลอยู่นู่น เห็นออร่าเห็นออร่าเบล เห็นออร่าของเบลแล้วโอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้ว วิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่ง นี่แน่นี่แน่ โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวล่อก่อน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 มู โอเค โอเค หนีได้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 โอ้โหมันโผล่มานี่มันโผล่มานี่โอ้ไม่ โอ้ไม่นะ โอ้มันมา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 อีกแล้ว ฮาวแว็บ หนีครับหนี หนีปิดประตูปิดประตู โอเคมีทางรอดอยู่อันหนึ่ง มีทางรอดอยู่นะ ใครมา ใครมาไม่มีไม่มีมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โหโอ้โหวิ่ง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  วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนกินยากินยากินยาเอเนจีวิ่งวิ่งเร็วขึ้นโอเค จังหวะนี้ครับจังหวะนี้ไปสวดฮะไปช่วยติมสวดครับเอ้าติมกดตกใจเฉยเลย ติมตกใจฮะ มันมาแล้วมันมันมาแล้ว มาสิ เอายังไงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเพิ่ม หาหากล่องก่อนขอยาขอยา ขอยาสักขวด ขอยาสักขวด เอา เอาแย่แล้ว ปิดประตูใส่หน้า ไม่เห็นใช่ไหมติมติมทำอะไรอ่ะ ติมทำอะไรอ่ะ เอา หนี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  โอ้โหแย่แล้วไม่ทันครับ เฮ้ย โอ้โห สตัน ทันไหม โอ้เรียบร้อยครับ เสียดายนะเมื่อกี้ติมเปิดประตูนะเห็นเลยว่าเราอยู่นี่ ว่าเราจะ รอดจากฉากต่อไปนะครับ เดี๋ยวนะมันมันมันล่าเลยเหรอเฮ้ยไม่เอาดิไม่เอาดิโอ้โห โอ้ยัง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  จังหวะนี้ขอยาก่อนครับ ขอยาหน่อยนะ ขอยาเถอะนะครับ
เล่นเกมอยู่บ้านก็ดีแล้วนะเนี่ย
ถูกต้อง <laughs> เล่นเกมอยู่บ้านก็ดีอยู่แล้วนะ
ไม่ต้องเจออะไรแบบนี้ด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อเพิ่มให้วิ่งเร็วก่อนครับจังหวะนี้ ต้องหาของครับ Energy ก็สำคัญครับ โอเค อ๋อฮะ ไหวไหมเนี่ย โอเคได้ยันมาแล้ว เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว โอเคโอเคโอเคนิ่งไว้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  สบายสบายครับ ตอนนี้พี่แป้ง กำลังจะ
บ้าอะไรกันเนี่ย
หายาอยู่นะครับตอนนี้หายาช่างลำบากเหลือเกิน เดี๋ยวเราจะทำยันไว้กันประตูด้านนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะมีทางหนีที่ไล่ได้นะ โอเค เราดักทางนี้ครับ อ่าเสร็จแล้วเราสวดครับ เสร็จพอดีเลย มา นี่นะ
บ้านก็ดีแล้วนะเนี่ย
ลา
ไม่ต้องเจออะไรแบบนี้ด้วย
ลาไม่ดีเลยนะเนี่ย เดี๋ยวนะดูนะดูนะต้องไปเอาเลือดก่อนเอามายาไปเอายาตรงนู้นนะฮะ หวังว่าจะไม่เจอนะ หวังว่าจะไม่เจอนะ
ใครก็ได้ช่วยที
แต่ถ้าเจอยันมียันก็หนีทันครับ โอเคขอฮิวหน่อยนะ ฉีดเรียบร้อยครับ ฟึบ โอเคฮิวฮิวมาได้ครึ่งหนึ่งแล้ว หลอดเลือดเกือบครบตอนนี้เราต้องไปหาทางหนีก่อนนะ ทางนี้ทีไล่ทางนี้ทีไล่ โอเค ทางนี้เราเราลงไปข้างล่างได้หรือไม่ก็ออกไปทางประตูได้นะ เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ยเสียงอะไรใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะ ใจเย็นนะครับ ให้พี่ ให้พี่ซีบิงจัดการเองนะฮะเหลืออีกอันเดียวนะครับพิธีสุดท้าย เอาละครับ อันนี้ว่าเราตอนนี้เรากำลังจะแบกทีมนะฮะ เรากำลังจะ จัดการอีกอีกครั้งเดียวครับพิธีสุดท้ายอยู่ข้างล่างครับ พี่เอ้ยเอ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบแสดงว่ามันมาแล้วมันมาแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันมาแล้วสวดต่อครับ ไฟกระพริบแบบนี้มันมาแล้วมันมาแล้วรออะไรเลยเพ่นสิครับ เพ่นสิครับรออะไรฮะหนีฮะหนีฮะเอาติม ติมปล่อยยันช่วยวะ ตีมวางสายสิญจน์ไว้ครับ โอเคเสียงกระพริบแถวนี้วะแถวนี้วะแถวนี้วะ แถวนี้วะ ทำไปทำพิธีต่อต้องไปทำพิธีต่อ มันถืออาวุธได้สองอันมันก็จะเลือกได้เลยนะว่าเราจะไปหยิบอะไร สำรองอันไหนอันหลักนะครับผมก็จะถือดาบไว้นะครับ ดาบหวายเอ้ย สัตว์ตันสิฮะมาดิครับโอ้โหตรงนี้เลย เพ่นก่อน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  โอเค อันนี้ไว้สำหรับวิ่งนะ โอเคโอเค ทางปลอดครับทางปลอด โอเคขอ ขอเก็บอะไรที่มันดีๆหน่อยนะมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วจังหวะนี้ฮะไปสวดมนต์ ไปสวดมนต์ให้เสร็จเสร็จครับ หาทางลงครับ ทางลงเข้าวัดได้ไหม เข้าวัดจะเจอทางไหมนั่นไงมีข้างล่างทางใต้ดิน โอเควิ่งเลยแล้วกันครับไม่เสียเวลาฮะเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอะ เดี๋ยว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 มันเสียงมันสองทีแล้วนะแถวนี้เหรอไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ไปสวดก่อน ไปสวดครับจังหวะนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปสวดต่อครับ สวดก่อนนะฮะ ถ้าสวดตรงนี้ใครมาวะ อ๋อติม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 มาติมมา มาช่วยกันคอมโบครับตอนนี้ติมกับ พี่ซีบริงนะครับ กำลังจะปิดฉากน้องเบล เรียบร้อยฮะไปครับได้เวลาลุมกระทืบ <laughs> ได้เวลาลุมแล้วแกทำฉันเยอะไว้ใช่ไหม มานี่เลย มานี่ ทัวร์ลง ทัวร์ลง เมื่อนี่แน่ นี่แน่ มีสองอาวุธจ้าสลับอาวุธสาดน้ำมนต์ Holy Water Holy Water หมดหมดหมดทุกแบบตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอหาของก่อนขอหาของก่อนเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 โอ้โหมัน มันเดี๋ยวสาดน้ำมนต์ก่อนสาดน้ำมนต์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 เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองลุมสาดน้ำมนต์จังหวะนี้หนีครับมา หนีนะฮะหนีนะฮะ อ่ะหิวเรียบร้อยครับจังหวะนี้เรา สบายแล้วครับตอนนี้ ต้องลุมผีฮะ มีคนออกจากนิวรณ์ไปแล้วคนหนึ่งก็ถือว่าจบเกมแล้วน่าจะชนะแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะวางแทร็ปไว้ นะครับตอนนี้เราถืออาวุธได้สองอันเลยนะ ถ้าถ้าผมยังไหวอยู่ก็จะพยายามเอาให้ชนะนะครับ โดยการตีผีชนะ <laughs> โอเค นะครับ เอา
เล่นดีๆไม่ได้หรือไง
เป็นการ เมื่อกี้เมื่อกี้ว่าไง กดไม่ดีไม่ได้ยังไงนะ โอเค จังหวะนี้ครับ เราก็ ทำสายสิญจน์ไว้เยอะๆนะฮะพันสายสิญจน์หลอกล่อศัตรูนะครับ อุ้ย พันสายสิญจน์หลอกล่อศัตรูไว้นะครับมันเห็นเราแล้ววะ ยังไม่เห็นนะ Q Q Q โอเค เดี๋ยวต้องล่อยมันมาตรงนี้ บางทีมันน่าจะครึ่งหลอดละ มา มาเด โอ้ไม่ โอ้ไม่ มานี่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 ลงมานี่ลงมานี่ลงมานี่ ลงมานี่ เรียบร้อย